สวัสดีค่ะคุณยายจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ยายจ๋าก็ทยอยขนฟางค่ะ ทยอยขนฟางนะคะ รอบสองแล้ว คาดว่า ไม่รู้วันนี้จะได้ทยอยคุมหรือเปล่านะคะ ขนมาก่อนค่ะ ขนมาคุมตะพักก่อน คุมได้แค่ไหนก็คงแค่นั้นละค่ะ เพราะว่าตะพักมันสูง มันคุมได้ไม่ถึงข้างล่าง ไม่สามารถลงไปคุมได้หมดนะคะ ฟางก็มี130ก้อน ก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะคะ ก็เนี่ยค่ะ แม่จ๋าไม่มีรถเข็นมาเข็นเนาะเนี่ยค่ะตะพักตรงเนี้ยมันสูง จะคุมยังไงอ่ะแม่จ๋าก็ยังไม่รู้เลย ว่าจะคุมยังไง จะคุมแบบไหนตะพักสูงสูงแบบนี้ค่ะ สูงมากเลยนะตะพักประมาณ3 เมตรได้มั้ง ตะพัก3 เมตร อันนู้นเนี่ย2 เมตรครึ่ง3 เมตร2 เมตร3 เมตรทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่รู้จะคุมยังไงค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเจ๊จ๋าก็ทยอยขนฟางค่ะ รายการต่อไปก็คงจะเป็นรายการขนฟางแล้วก็คุมฟางนะคะ อันนี้15ก้อนแล้วอันนี้ก็ไม่รู้กี่ก้อนนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเจ๊จ๋าจะไปถ่ายให้ดูตรงที่เราไปเอาฟางมานะคะ เป็นที่นาของลุงเขาเลี้ยงวัวนะคะเขาจ้างอัดฟางก้อนไว้เยอะค่ะ เป็นโกดังเลย แต่ขอแบ่งเขา100 ก้อนก่อน ถ้าไม่พอค่อยว่ากันนะคะ100 ก้อนจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้130 ก้อนค่ะ ที่จ๋าซื้อไว้130 ก้อนก็ไม่รู้จะพอหรือเปล่านะคะ ค่ะ เดี๋ยวดูกันแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะไป ตอนไปเอาฟางขึ้นรถเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะมุมกว้างๆแดดร้อนค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นยายจ๋ามาถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะ ต้องหาวิธีคุมก่อนค่ะ ไม่รู้จะคุมตรงไหนบ้าง แต่พักแบบนี้ยายจ๋าก็ คุมไม่เคยคุมค่ะ คุมไม่เป็นด้วยต้อง ลองดูว่าจะคุมยังไง ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่ไปเอาฟางด้วยนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าจะพาไปดูด้วยนะคะ เดี๋ยวขนเสร็จก็ไปเอาฟางอีกรอบค่ะ รอบนี้ก็น่าจะหมดค่ะ หมดไม่ใช่ว่า130ก้อนนะคะ หมดที่เขาวางไว้ให้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเขาไปเอาใหม่นะคะ
เบอร์ไฟบ่รู้เรื่องล่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะโกดังฟางนะคะ เจ๊จ๋าก็มาเอาฟางที่นี่นะคะเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆเดี๋ยวนะคะ เยอะจริงๆ นะคะเดี๋ยวมาเอาฟางตรงนี้นะคะเห็นไหมคะโกดังใหญ่เลยนะ เนี่ยเจ๊จ๋าเอาตรงนี้100 ก้อนของลุงนะคะเขาจ้างอัดฟางก้อนไว้ นะคะ เยอะ ก็เหลือแกบอกเอามาไว้ออกมาไว้40 ก้อนแต่ตอนนี้ก็เหลือขึ้นรถไม่หมดนะคะ1 ก้อน2 ก้อน3 ก้อน4 ก้อน5 ก้อนน่าจะเหลือ5 ก้อน เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่ค่ะเยอะจริงๆโกดังฟางนะคะ ใหญ่มากอันนี้นาของลุง ค่ะเดี๋ยวเนี่ยฟางบนรถเจ๊จ๋านะขนไป2 เที่ยวแล้วค่ะเต็มคันรถแบบเนี้ย2 เที่ยวแล้ว อันนี้เที่ยวที่2วันนี้เจ๊จ๋าขน3 รอบเดี๋ยวเอาไปกองไว้ที่ริมสระก่อนนะคะ มาดูกันใหม่นะคะ เนี่ยค่ะก็ได้มาอีก1 คันรถ วันนี้บรรทุก3 คันรถแล้วค่ะรถเจ๊จ๋าบรรทุกได้แค่นี้เนาะนู่นค่ะ <coughs> ทางออกไปหมู่บ้านนะคะก็จะมีอุโมงค์ลูคาเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะพาดูอุโมงค์ลูคานะคะ นะคะทางไปนา